อ่า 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 ก็เดี๋ยวให้อากงเป่าเค้กนิดนึงนะคะ ยกลงมา ได้ยกยกแค่ตัวเค้กยกยกถาดอ๋อ มันยกได้ทั้งถาดโอเค อ่ะเดี๋ยวให้อากงเป่าเค้กนิดนึงพร้อมกับอาม่าเลยนะคะ อ่า อ่า